แล้วมาดูรีวิว ID โคตรมหาเทพ Roy พลัง 223 ล้านอันดับ1ของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันที่ไม่มีใครเทียบเคียง ID สุลต่านที่ต้องบอกเลยว่าเติมไปเกือบ 15 ล้านมีโกริบาสใน meta นี้บอกเลยว่าของดีของโดนของเด่นจริงๆท่านผู้ชม และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ราคาถูกครับผมนี่เลยครับผม Richmanshop นะครับผมเติมตัวไวเติมปลอดภัยต้อง Richmanshop เท่านั้นนะครับผมเติมกูเติมเองเยอะมากเลยนะครับแพ็กเกจ 3,300 บาทเนี่ยเหลือเพียง 2,750 บาทเท่านั้น พอเติมเสร็จแล้วเนี่ยจะได้แบงค์ส้มนะครับผมสามารถเอาแบงค์ส้มเนี่ยไปกดซื้อถูกแพ็กเกจในเกมได้เลยนะครับบอกเลยว่าเติม 24 ชั่วโมงเลยนะครับผมใครที่อยากเติมก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะมารีวิว ID Roy นะครับผมล่าสุดเลยนะครับผมนะว่าตัวละครเนี่ยนะครับผมใน meta นี้ใช้ตัวอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ โหดขนาดไหนนะครับ แต่ละตัวตัวไหนเป็นตัวหลักนะครับผมแล้วก็เป็นตัวที่พลังเยอะที่สุดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากรีวิวตัวเก่าก่อนเลยแล้วกันนะ เจ้าแฟดประกายแสงครับตอนนี้ก็ใส่ชุด costume แบบโคตรเท่โคตรเฟี้ยวแล้วนะครับผมก็เป็น 5 ดาวม่วงเหมือนเดิมเลยนะครับผมไม่ได้ดันดาวเพิ่มนะครับเนื่องจากว่าน่าจะรอเจ้าตัวของซอมบี้แมนมานะครับมาครับผมในส่วนของแฟดประกายแสงนะครับ พลัง 31 ล้านนะครับผมแล้วก็มีอาวุธเฉพาะ 4 ดาวนะครับผมมีอัพเต็มแล้วนะครับผมพลังโจมตีอยู่ที่3ล้าน3แสนนะครับผมเลือดอยู่ที่ 13 ล้านนะครับใส่เป็นเซตพลังไฟนะครับผม 4 ดาวม่วงนะครับผมก็จะเป็น 4 ดาวม่วง 3 ชิ้นนะครับแล้วก็ 3 ดาวม่วง 1 ชิ้นนะครับผมก็อัดเกือบเต็มแล้วนะฮะตรงนี้ก็พยายามเหมือนจะเก็บตั๋วเก็บไอตัวการอัปเกรดม่วงนะฮะเพื่อที่จะมาอัปเกรดของนะครับสำหรับของ Roy นะครับตัวนี้ก็ใส่เป็นโจมตีความเร็วอยู่แล้วนะครับมาตรงนี้นะครับผมก็โจมตีความเร็วนะฮะตรงนี้ 3 แถวนะครับผมโจมตีอัตรา critical โจมตีนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวอัตรา damage กับโจมตีนะครับ ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นใส่คมดาบเวล7นะครับผมทั้งหมดเลยนะฮะเป็น 3 ชิ้นนะครับผมแล้วก็มีเจ้าแผ่นกำลัง 3 ชิ้นนะครับผมสำหรับสัตว์ประกายแสงนะครับ ต่อมาครับไปดูที่ส่วนของฟีนิกแมนครับฟีนิกแมนนะครับผมก็เป็นหนึ่งตัวที่อยู่ใน meta ยาวๆเลยนะครับเนื่องจากว่ามีชุบชีวิตเพื่อนขึ้นมานะครับผมใครที่ขาดไปนะฮะก็น่าจะเสียเปรียบมากๆเลยนะครับผมฟีนิกแมนนะครับผมรอพลัง 33 ล้านนะครับผมเลือดอยู่ที่ 26 ล้านนะครับผมโจมตี1ล้าน5นะฮะใส่เป็นเซต อัศวินจักรกลนะครับผมก็เป็น 3 ดาวม่วงนะฮะทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับเป็น เลือดกับเลือดเปอร์เซ็นต์เลือดเปอร์เซ็นต์4ชิ้นเลยนะครับผมนะเพื่อที่จะเพิ่มความถึกแล้วก็รับ damage ของอีกฝั่งหนึ่งได้ดีนะครับมาตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวเลือดนะครับผมกับเลือดเปอร์เซ็นต์นะฮะตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นอัตรา ต้านทานนะครับผมแล้วก็มีเลือด2แถวนะครับมาตรงนี้นะครับผมก็เป็นการ buff เก่านะเป็นเจ้า ตัวคล้ายๆแบบบวก passive นะครับผมมา base stat นะฮะแล้วก็มีเลือดกับเลือดนะครับผมแล้วก็อัตรา damage 2แถวนะครับ ตัวนี้ครับในแผ่นรักษานะก็จะเป็นคมดาบเวล7 3อันนะครับผมแล้วก็แผ่นต้านทานเวล7 2อันนะครับแผ่นโอลมานเวล7 1อันนะครับ ต่อมานะครับผมไปดูตัวนี้กันเลยครับผมหลายๆคนนะอยากให้รีวิวนะอยากให้กดดูนะครับเจ้าอัศวินจักรกล6ดาว5ดาวม่วงนะครับผมโอ้โห6ดาว5ดาวม่วงโคตรโหดโคตรอันตรายดูละกันเลือด30ล้านนะครับผมแล้วก็พลังโอ้โห ดูครับพลังอยู่ที่41ล้านครับผม <laughs> โอ้โหตัวแท้งครับถึกทนนะครับผมนี่เลือดเปอร์เซ็นต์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 นะฮะ6ดาวม่วงครับผมนี่แหละฮะคือเคล็ดลับของความถึกทนโอ้โหนี่ฮะสำหรับเจ้าอัศวินจักรกลนะครับผมก็ เลือด30ล้านรับตีนแถวหน้านะครับผมก็จะเป็นเลือด3แถวนะตัวนี้ นะครับแล้วก็มีอัตราต้านทานครับแล้วก็อัตรา critical กับเลือด2แถวนะครับตรงนี้ก็จะเป็น เลือด กับตัวของลด damage bonus นะฮะตรงนี้นะครับผมก็จะใส่มาเพื่อที่จะถึงนั่นเองนะครับผมยืนยาวๆนะฮะในส่วนแผ่นทักษะนะก็จะเป็นคมดาบเวล7 3อันนะครับแล้วก็มี แผ่นกำแพงแข็งเวล8นะครับมีกำแพงแข็งเวล7นะฮะแล้วก็มีลด damage bonus เวล7นะครับผมโหก็ต้องบอกเลยว่าโคตรเดือดนะอาวุธ4ดาวนะครับเรียบร้อยนะครับพลัง41ล้านนะครับผมอัศวินจักรกลที่แม่งถึกที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันตอนนี้แล้วนะครับผมแล้วก็คอเวลโอ้โหคอเวล3ด้วยโอ้โหเดือดจัดเดือดจริงนะครับผมเขาคนนี้นะฮะโอเคครับโคตรเดือดครับผมสำหรับเจ้าตัว อัศวินขับเคลื่อนนะก็จะเป็น passive 3ด้วยครับผมโอ้โหเดือดจริงฮะ ต่อมานะครับผมไปดูในส่วนของตัวนี่เลยครับผมราชาซีฟู้ดนะครับเมื่อกี้เห็นอัศวินจักรกลแบบเดือดๆแล้วราชาซีฟู้ดก็เดือดไม่แพ้กันนะครับผมกับการที่จะดันพลังมา223ล้านได้นะครับตรงนี้นะครับผมพลังอยู่ที่39ล้านนะฮะโจมตี4ล้าน3นะครับผม passive ก็ passive 2นะครับผมแล้วก็มีตรงนี้ นะครับเลือดก็อยู่ที่14ล้านนะครับก็สายเป็นโจมตีอัตรา critical นะครับโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์โจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับผมใส่มาตามนี้เลยนะครับด้านนี้นะครับผมก็จะเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์2แถวโจมตีปกติ3แถวนะครับอัตรา critical 2แถวนะครับผมแล้วก็มีโจมตีกับเจ้าตัวอัตรา damage นะครับผมเอ้ยไม่ใช่มานี่โบนัส damage นะตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นอันพวกอัตราต้านทานอะไรพวกเนี้ยนะฮะส่วนนี้ครับผมก็โบนัส damage 3แถวนะครับผมที่ผมบอกไปนะโบนัส damage 3แถวนะครับเลือดกับโจมตีนะครับตรงนี้ก็เป็นแผ่น ทักษะเนี่ยเป็นแผ่นคมดาบเวล8เวล7นะครับผมนะเป็นคมดาบเวล8เวล7มีแผ่นทางทะลุเวล7นะครับผมกำลังเวล7นะฮะมีกำแพงแข็งเวล8นะครับแล้วก็มีเจ้าลด damage bonus นะครับผมเวล7อีก1อันนะครับโอ้โหก็เดือดนะพลังเกือบ40ล้านนะ ต่อมานะครับผมเป็นเมลซากาดกันก่อนเลยนะสำหรับเมลซากาดล่าสุดที่ Roy ดันพลังมาเนี่ยนะครับไปดูกันว่าพลังเท่าไหร่แล้วนะครับจากเดือนที่แล้วนะครับเมลซากาดล่าสุด39ล้านเหมือนกันนะครับผมก็ใส่เป็นเซตอัศวินจักรกลนะครับผมเป็นเลือดกับอัตรา critical เลือดเปอร์เซ็นต์เลือดเปอร์เซ็นต์เลือดเปอร์เซ็นต์3แถวนะครับนะฮะแล้วตรงนี้ก็ใส่เป็นเจ้า ตัวเลือดเนี่ย31ล้านนะฮะพลัง31ล้านนะครับผมก็รับ damage ได้ น้อยนะครับผมนะลด damage ที่ได้รับนะครับผมลดลงนะฮะตรงนี้นะครับผมก็ใส่เป็นเลือดเปอร์เซ็นต์3แถวนะครับผมแล้วก็เลือดปกติ2แถวนะครับมาตรงนี้ก็จะเป็นอัตรา critical 3แถวนะครับผมเลือดนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเจ้าอัตรา damage นะฮะใส่เป็นอัตรา damage 3แถวนะครับแล้วก็มีเลือดด้วยนะครับ มาตรงนี้นะครับก็เป็นแผ่นกำลังเวล8เวล8นะครับผมเวล8 3อันเลยนะต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มมากนะสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็แผ่นคมดาบเวล8เวล8ครับแผ่นธนูเวล8นะครับผมใส่มาเพื่อที่จะทำให้ยืนยาวๆแล้วก็แทงแรงมากๆเลยนะสำหรับ Roy นะครับก็ยิ่งเลือดเยอะก็ยิ่งแทงแรงนะครับผมก็เป็นเหตุผลที่ใส่แผ่นกำลังล้วนๆเลยนะครับผม3อันนะฮะ แล้วมาดูตัวพระเอกนะตัวสุดท้ายนะครับ โกริบาสนะครับผมในตัวละครหลักที่อัปเดตมาเมื่อเดือนนี้นะครับผมเมษายนนี้นะฮะก็จะมาดูว่าเป็นยังไงบ้างแล้วสำหรับโกริบาสโกริบาสครับพลัง39ล้านนะฮะดันมาเกือบ40ล้านแล้วนะครับแล้วก็ใส่เป็น เซตพลังไฟนะครับโจมตีอัตรา critical โจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์โจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็โจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับโอ้เฉพาะ4ดาวเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ความแรงอยู่ที่4ล้าน4นะครับผมบอกเลยว่ากัดก่อนโคตรมหาแรงครับเลือดอยู่ที่15ล้านนะฮะ มาตรงนี้นะครับผมก็เป็น damage bonus นะไม่ใช่ damage bonus โบนัสต่อสู้นะครับผม3แถวนะฮะแล้วก็โจมตี1แถวนะครับผมกับเลือด1แถวนะครับมาตรงนี้ก็เป็นในส่วนของตัวอัตรา critical 2อันนะครับผมอัตราต้านทาน2อันนะครับผมแล้วก็มีเลือดอีก1อันนะครับผมตัวนี้เห็นมีเปอร์เซ็นต์4แถวในแกไม่น่ารีแล้วนะครับตรงนี้นะครับผมเป็น damage bonus นะฮะ3แถวนะครับผมแล้วก็มีพลังโจมตีนะครับสำหรับเจ้าตกริบาตรงนี้นะฮะก็กัดก่อนแบบโคตรมหาแรงนะอย่างที่เห็นในคลิปนะครับแผ่นทักษะครับใส่เป็นเวล8ล้วนๆและ6อันนะฮะเป็นคมดาบเวล8 1อัน2อันนะครับแผ่นกำลังเวล8 1 2 3อันนะฮะแล้วก็แผ่นทะลุ1อันนะครับผมก็จะเน้นความแรงนะครับเน้นโจมตียิ่งเยอะยิ่งกัดก่อน passive แรงมากๆเลยนะครับหลายๆคนเห็นแล้วนะฮะกัดก่อนทีกัดก่อนดอกละ100 ล้านครับโอ้โหเป็น100 ล้านนะกัดก่อนทีนี่แทบจะยืนเซเลยนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่า comp meta ล่าสุดของ Roy 6ตัวละครนะครับพลัง223ล้านเนี่ยเดือดจัดเดือดจัดๆเลยนะโดยเฉพาะเจ้าตัวพลังที่เยอะที่สุดนะครับผมตามนี้เลยนะฮะอัศวินขับเคลื่อนนะครับพลัง41ล้านนะครับผมก็เยอะที่สุดของ ID Roy แล้วนะครับผมเนื่องจากว่าเป็นสายแทงด้วยนะครับแล้วก็มีเลือดด้วยนะฮะพลังมันก็จะทวีคูณนะครับทำให้เกิน40ล้านนั่นเองนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าโคตรมหาโหดนะสำหรับเจ้าอัศวินขับเคลื่อนตัวแทงตัวนี้นะฮะไม่แปลกเลยนะที่ทำไมเห็นยืนแถวหน้า นานๆในคลิปแล้วเนี่ยไม่ตายสักทีนะครับผมตายยากมากนะครับผมเพราะว่าโอ้โหรับ damage ไปแบบนี้นี่เองครับแล้วมันมี passive ในการหลบหลีกด้วยคล้ายๆกับเจ้าแฟลชประกายแสงครับทำให้ยิ่งที่จะแบบถึกเข้าไปใหญ่ครับผมตรงนี้นะฮะเดี๋ยวจะมาดูกันว่า damage เท่าไหร่นะสำหรับ Roy นะครับผมตอนนี้ก็จะเจอทีมหลักของ Roy เลยแล้วกันนะฮะก่อนจากกันไปนะสำหรับการรีวิวคลิปนี้นะครับ อย่าแทงแรงมากอย่าแทงแรงมากนะครับผมอย่าแทงแรงมากโอเคมา ไปเลยนะครับผมตรงนี้ ปึ๊บมา ไหนแฟลชประกายแสงทิ่มมาจังหวะนี้ ปึ๊บมาโอ้โหทิ่มมา51ล้านจะเอาอะไรยืนวะเนี่ยโอ้โหแล้วดูครับฟินิกแมน โอ้โหสงสัยจะไม่ได้ test อะสงสัยจะไม่เห็นโคลิบานนะน่าจะไม่ถึงคิวโคลิบานนะโอ้โหไม่ถึงคิวโคลิบานนะผู้ชมเพราะว่า Roy จัดตำแหน่งที่คนละตำแหน่งนะฮะก็ต้องว่ายอมจำนนไปยอมจำนนไปจังหวะนี้นะครับผมโอ้โหแทงไส้แตกเรียบร้อยแทงไส้แตกกับจังหวะนี้โอ้โหกาโร่ไม่ย่อท้อโอ้โหก็ตามนี้แหละครับผมคือ การรีวิวนะฮะ ID ของ Roy ล่าสุดนะครับผมพลัง223ล้านนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็เดินทางมาถึง15ล้านแล้วนะฮะสำหรับการเติมของ Roy นะครับผมต้องบอกเลยว่าเดือดจัดเดือดจริงนะครับผม <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ